สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ OMG Oh My God Channel นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนได้ด้วยนะครับ หากใครต้องการให้เราสองคนทำเมนูไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่เพจหรือที่ YouTube ได้นะครับผม แล้วเราจะเอามาทำให้ดูกันในคลิปหน้าครั้งต่อไปครับผม
ค่ะวันนี้เราจะมาทำเค้กมะม่วงหน้านิ่มกันนะคะ เรามาเริ่มกันอันดับแรกเลยก็คือว่าไข่แดงก่อน ไข่แดง3 ฟอง แล้วก็ น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลไอซิ่ง
น้ำตาลป่นเกลือ
น้ำตาลป่นเกลือ
ค่ะแล้วก็ตีให้เข้ากัน ถ้าเกิดไข่หรือแดงแตกก็ต้องเอาออกให้หมดนะคะ พอตีเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นกะทิ น้ำมันพืช
น้ำมันพืชเราใช้น้ำมันมะพร้าวแทนได้ปะ
ได้ อันนี้เราใช้น้ำมันคาโนล่า อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็ สีเหลือง ตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ โอเค ต่อไป เราก็จะมาร่อนแป้งนะคะ นี้เป็นแป้งเค้กจ้า แล้วก็ผงฟู ร่อนลงไปเลย โอเค แล้วก็คนให้ เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ มันต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้นเลย
มันเหนียวนะอ่ะลองดู
บ้าเราก็แค่คนธรรมดาเนี่ย
เอาแต่ต้องเร็วๆให้มันแบบ
เร็วๆมันคือไข่ขาวหรือเปล่า
จะได้แบบ
เนี่ย คนอย่างเงี้ยธรรมดา
ให้มันเข้ากันไง
เนี่ยโอเคได้แล้วเราก็พักไว้ เรียบร้อยอ่ะไข่ขาวเรามาทำในส่วนของไข่ขาวกันนะคะ อันนี้ไข่ขาว ตี เบอร์หนึ่งตีให้เป็นฟองหยาบก่อน เดี๋ยวนั่นแหละ โอเคพอขึ้นฟองหยาบแล้วเราก็ใส่ครีมออฟนะคะ สีจะดีขึ้น แล้วเราก็ปรับเป็นเบอร์สูงสุดอันนี้สูงยังโอเคแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาล3รอบค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบสุดท้ายใส่ให้หมดเลย โอเคได้แล้ว โอเคสวยงาม
ถามกุ้ง
ตักมา แบ่งใส่3รอบ วันนี้เราใช้ถาด8x 8 x 2 นิ้วนะคะ รูดเหมือนที่เรารูด
อย่าเลย
มา
ได้แล้วเหรอวะ
ได้แล้วนี่ไงเข้ากันแล้ว
โอเค
<laughs> ไม่ต้องอะไรก็ได้นะมันน่าจะหมดแล้วนะ
เอาโลด
โอเคแล้วเราก็เคาะจึ๊บ 2 3 4 5พอไป มาเอาใหม่อันนี้น่าจะหลุด 1 2 3ปุ๊บ หลุดแล้วหลุดแล้ว ว้า
อืม
ว โอ้ย สี ค่อนข้างที่จะไปทางกรอบนิดนึงโอ้แต่ก็นุ่มอยู่
อ่ะ
โอเค นี่ งามเนี้ยหน้าเค้กเราก็จะมาเริ่มจาก การใส่ อันนี้แป้งกวนไส้ กับน้ำตาลค่ะ คนเลย เสร็จแล้วก็ใส่เป็น กะทิ มะม่วง สีเหลืองค่ะ พอคนเข้ากันแล้วก็เปิดไฟ ในระหว่างที่คน หน้าเค้กนะคะเราก็จะมา ตัดขนม ตัดตัวเค้กแบ่งครึ่ง ซึ่งมันจะเท่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คิดซะว่ามันน่าจะเท่ากันแล้วกันเนาะ เอาแล้วนะ1 2 3 อุ๊บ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  อุ๊บ โอเค
คนเราปิดเลยนะ
ขึ้น ได้ปิดเลยใส่เนยด้วย ปิดไฟแล้วก็ใส่เนย ซอสมันข้นเกินไปเดี๋ยวต้องเติมน้ำนิดนึง เค้ก โอเค ว้าวสวยงาม เราจะมาตัดเค้กกัน
<laughs>
นี่ขนาดแห้งจนแบบว่าแห้งจนกรอบเลยนะ ยังติดเลย
ยังไม่ติดอีก
เห็นไหม โอเค แล้วเราก็จะ ตัดเป็น นี่มัน8 คูณ 8มันได้4เราต้องการ5ก่อน เท่าไหร่ดีมันจะต้องเท่าไหร่อ่ะเราจะเอา5
นี่1.5แล้วกันทั้งนั้นน่ะ วันนี้ไหมมองไม่เห็นละ
โอ้โห ทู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 อย่างนี้ดิ
ไม่ทันละ
ตัดอย่างนี้ 1.5 ก็เป็น 3โอเคอ่ะตักราดเลย
สาม ที่จริง เอาไปใช้ไอ้ตูดสบาร์ไอ้ตูดเล็กๆก็พอดีได้นะ
ไม่ทันแล้วใส่ไปละช่างเถอะ ตะเด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กมะม่วงหน้านิ่ม สูตร ใน YouTube นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองชิมกันว่ามันจะ อร่อยไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลย อ่ะที่เหลือก็ชิม เอาเลย
เดี๋ยวเราฟังว่าเป็นยังไง
อร่อยอยู่นะคะแต่หน้ามันจะออกหวานๆหน่อยถ้าเกิดใครที่ชอบให้มันเปรี้ยวกว่านี้ก็เติมน้ำมะนาวลงไปสัก1 ช้อนชา ว่า แค่นี้ก็อร่อยอยู่แล้วนะ เนื้อเค้ก
แล้วแต่คนชอบ
ใช่เนื้อเค้กก็เป็นชิฟฟ่อนนะคะมีความนุ่มแต่ว่า
อืม อร่อย
อันนี้คือน่าจะอบนานไปนิดนึง <laughs> มันก็เลยออก สีคล้ำๆแต่ว่ามันไม่ไหม้นะมันกรอบ
อืม
โอเค
ผ่าน
โอเค ต่อไปปิดคลิปเนาะไป
อืม ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมพวกเรายังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับกดแค่ครั้งเดียวนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า